โอกาสเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ จับต้องไม่ได้ แต่ก็ เมื่อ เราได้อะ โอกาสแล้ว เราก็สามารถสร้างโอกาสเนี่ยให้เป็นสิ่งที่จับต้องได้ โดยการ มุ่งมั่น ทำโอกาส นั่นแหละให้จับต้องได้เช่นว่า โอกาสที่ อยากจะไปท่องเที่ยว ตอนที่ว่าเป็นโอกาสนะเป็นความคิดเป็นจินตนาการ แต่ การขยับตัวหรือ ได้ไปท่องเที่ยว สำเร็จนั่นคือการ เขาเรียกว่า โอกาสอีกเหมือนกันที่มันผสมผสานกัน ความสุขกันแล้วครับความสุขก็เหมือนกันมันตอนแรกก็จับต้องไม่ได้แต่ถ้าเราพัฒนาความสุขด้วยจิตด้วยใจแล้วก็ ด้วยความใฝ่ฝัน เราก็จับต้องมันได้อีก สิ่งดีๆเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรา เราเพียง เอาคำว่าโอกาสที่มันจับต้องไม่ได้ให้มาจับต้องได้อันนั้นแหละหมายความว่าความสำเร็จมันจะมาพร้อมกับ โอกาส ที่ เรา ได้จับต้องและก็ได้ลงมือทำมันอย่างที่เราใฝ่ฝัน นั่นแหละโอกาสในความคิดของเรา